ทางเดินแม่แม่ค่ะตรงทางเดินของพระยาวไปเราเราทำความสะอาดกันได้นะคะพ่อ จะเป็นทางเดินของพระสีน้ำตาลนะคะ ก็ได้ ไหนๆก็ทำกันแล้วเอาอีกสักนิด เราไปฉีด กะละมังไปไหน พ่อค่ะตรงทางเดินของพระเนี่ยค่ะช่วยกันถูอีก ไปไหน เดี๋ยวมันต้องแยกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอมันจะมีเชือกมัด
ที่รีดน้ำมีอันเดียวครับ
ค่ะ
ที่รีดน้ำมีอันเดียว
ไอ้ตรงเนี้ยอยากใช้แปรงขัดเหมือนกันได้ไหมเพราะนานๆเราจะได้ทำ
น่าจะได้ จะช่วยแม่แม่ชีท่านมีคนเดียว
อ๋อ
มีองค์เดียวมี
ที่รีดน้ำเราใช้แปรงอันนี้ค่ะที่ขัดกัน มันขัดแบบ ถอยหลังไปค่ะ ใช้แปรงนะคะ พ่อขาขอน้ำก่อนนะ แล้วผงซักฟอกมันหมดแล้วใช่ไหม มันมีน้ำยาด้วย ขอโทษนะคะแม่มีน้ำยามานิดนึง
มีท่านใดยังไม่ได้น้ำอีก
ที่ใช้แปรงอันนี้ แปรงมันจะออกได้ เราจะได้บุญพระทุกคนมันจะออกแล้ว
อ่ามีท่านใดยังไม่ได้น้ำบ้างคะ มีท่านใดยังไม่ได้น้ำบ้างไหม มีไหมท่านใดยังไม่ได้ไหม เอาเอาเข้าไป
เดินไป
เอาที่นี้ ยังไม่ได้เข้าท่า
อนุโมทนานะคะ
อ่าสาธุสาธุสาธุจ้ะ ท่านเพิ่มได้นะ
แล้วอันนี้อันนี้ไว้ตรงไหนได้นะคะ
เออไม้กวาดอันนี้เก็บได้ เก็บตามมุมนู้นได้อันที่ไม่ได้มัดเชือกอะค่ะเก็บกินได้ มันจะมีมุมที่เป็นถังเสียบไม้กวาดอยู่
อ๋อลานลานตรงนี้
ใช่ค่ะ พ่อขานั่งดื่มสิงแสบ
ไม่ทันแล้วล่ะ